สวัสดีค่ะ P'KAE Channel มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำการตัดเสื้อตัวใหญ่ แก้ทรงเสื้อนะคะ จากเสื้อไซส์ใหญ่ตัวใหญ่แบบนี้ให้เป็นเสื้อไซส์เล็กแบบของผู้หญิงของสาวๆเรา และที่สำคัญนะคะ พี่เก๋จะมาบอกวิธี ลักษณะแขนเสื้อที่เป็นแบบนี้ ถ้ามันยาว ถ้าเราจะมาแก้ตรงปลายเสื้อนี้มันจะทำยาก เราจะใช้วิธีเอาช่วงบ่าตรงนี้ขึ้น ไหล่ตรงนี้ก็เอาขึ้นเพื่อให้มัน เหมาะกับไหล่ของเรา อันนี้กรณีไหล่ตก แล้วก็จะมายกแขนช่วงนี้ขึ้นนิดนึงนะคะ จะได้สวยงาม เวลาเราเข้าเราต้องเอาเข้าหมดทั้งตัวค่ะ เราจะมาแก้แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ ถ้าเราจะมาแก้แค่ด้านข้าง แล้วก็ความยาวอย่างเงี้ย แต่ไหล่ตกอย่างเงี้ย เสื้อก็ไม่สวยค่ะ ไม่สมบูรณ์แบบ แบบนั้นไม่สวยไม่ได้ค่ะ เรามาดูวิธีกันเลยค่ะอันดับแรกเรามาวัดตรงไหล่ที่เราขีดไว้จากไหล่ลูกค้าเลยนะคะ ในกรณีนี้ไหล่ยาว สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ เขาเป็นลูกค้าพี่เก๋เขาจะเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ไหล่ยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วก็มากลับฝั่งด้านในออกนะคะ แล้วมาทำการวัดไหล่ใหม่ค่ะ มาร์กไว้เลย แขนกับตัวเสื้อจะได้อยู่ฝั่งเดียวกันถูกต้องสิบเอ็ด เซนที่เราวัดไว้ เราก็ขีดตามนี้เลยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีดติดมือไว้อย่างเงี้ย คว้านตามตัวเสื้อตามแบบเดิม มาแบบนี้ ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยขีดลงมา อย่าลืมมาร์กตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เส้นบ่าตรงเนี้ย เส้นไหล่ตรงเนี้ย แขนเสื้อเนี่ยขีดเส้นมาอย่างเงี้ย มันจะได้เวลาเราประกอบ เราจะได้ประกอบใส่ให้มันตรงกันค่ะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ เนี่ยขีดมาอย่างเงี้ย สิบเอ็ด เซน เนี่ยค่ะ อันนี้เราทำการวัดไหล่ใหม่นะคะ เพราะว่าไหล่ลูกค้าเสื้อมันไหล่ตกค่ะ เราต้องเอาไหล่ขึ้นคว้านมาแบบนี้ค่ะ โอเค ชายเสื้อเอาขึ้นสี่นิ้ว ชายเสื้อเอาขึ้นสี่นิ้วนะคะ เอาขึ้นสี่นิ้ว แล้วก็อย่าลืมมาร์กตรงที่เราจะแสกข้างอีกสองนิ้วค่ะ อยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ตรงที่เรามาร์กที่เราจะแหกด้านข้าง ขึ้นสองนิ้ว เนี่ยค่ะ เอาขึ้นสี่นิ้ว
ขึ้นสี่นิ้ว แล้วก็ คีบแหวกด้านข้าง
ด้านข้างเสื้อลูกค้า ตรงที่เอวเว้าตรงนี้ จะเอาเข้านิ้วครึ่ง แล้วก็มาวัดตรงชายนิ้วครึ่งเหมือนกัน อ่า แล้วก็ขีดขึ้นไปหากันอย่างนี้ ขีดขีดเป็นเส้นตรงเลยค่ะ หลังจากนั้น เราให้เอาช่วงสะโพกนี้ค่ะ ออกหน่อยนึง เพราะ สัดส่วนของผู้หญิงสะโพกจะผายค่ะ แล้วก็ขีดโน้มมาเอียงๆมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะยึดเส้นนี้ ทีแรกเราวัดนิ้วครึ่งก่อนนะคะ นิ้วครึ่งไปก่อน พอนิ้วครึ่งเสร็จ เราเอาทำให้เป็นเอวเว้าสำหรับผู้หญิง โอเค อย่างเงี้ย จากนั้นเรามาทำการแยกชิ้นส่วนตัวเสื้อออกจากกันนะคะ อันดับแรกตัดข้างล่างแขนเสื้อเลยค่ะ แบบนี้เลย ตัดมาสักประมาณนี้ค่ะ ให้อ้าออกจากกันอย่างนี้ แบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็มาตัดตัวแขน ออก จากตัวเสื้อค่ะ เนี่ยค่ะ ตามรอยนี้เลยค่ะ เผื่อเย็บด้วยค่ะ สัก ครึ่งเส้น ตัวแขนเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัดมาอย่างนี้เลย อันนี้พี่เก๋ได้ทำการวัดไซส์ของลูกค้าแล้วนะคะ ถ้าเราทำเองตัดใส่เองก็เราก็ กะขนาดได้ค่ะ วัดไซส์ของตัวเราเอง ไหล่ก็จะยกขึ้นค่ะ พอประกอบเสร็จมาตัดอีกฝั่งนึง ทำเหมือนกันค่ะ หลักสำคัญคือการที่เราจะซ่อมหรือว่าแก้เสื้อแบบนี้เราต้องทำทั้งตัวนะคะ เราไม่ใช่ว่าจะเอาเข้าแค่ ส่วนใดส่วนหนึ่ง มันจะไม่ balance กัน แล้วมันก็จะไม่สวยค่ะ
ส่วนเย็บด้วยสักครึ่งเซน
พอตัดตรงช่วงแขนแยกออกจากลำตัวเสร็จแล้วเราก็มาตัดตรงชายเสื้อ สัก ประมาณเท่าๆกันนะคะ นิ้วหนึ่ง หรือน้อยกว่านิดนึงก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราทำการประกอบตัวแขนเสื้อใส่กับตัวเสื้อนะคะ ให้เราสังเกตที่เรากากบาทมาร์กไว้ฝั่งนี้นะ แล้วเราก็เอาแขนเสื้อ ฝั่งที่มีกากบาทเหมือนกันนะคะ เนี่ยเงี้ยที่เราขีดกากบาทไว้ตรงเนี้ย มาประกอบใส่กันโดยการ แขนเสื้อเอาด้านในอยู่ข้างบนอย่างนี้ ส่วนตัวเสื้อเรากลับฝั่งนะคะ กลับด้านที่ให้มันเป็นด้านปกติขึ้นมา กลับมาอยู่ด้านนอกปกติแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ทำการเอาแขนเสื้อประกอบใส่กันกับตัวเสื้อค่ะ โดยแบบนี้เราขีดเส้นไว้แล้วนะคะ ที่มันตรงกับตรงนี้เนี่ย เราขีดตรงนี้ไว้แล้วค่ะ แล้วเราก็ทำการเอาเข็มกลัด เอาเข็มหมุดกลัดไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วทำการ ไล่ตัวแขนเสื้อมา เนี่ยค่ะ ไล่มาเลย มันจะได้เสมอกันสวยๆ มันก็จะอยู่สักประมาณนี้ มันจะไม่เท่ากันนะ มันจะอยู่สักประมาณนี้ เพราะว่าเราทำการคว้านตัวเสื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะ เหลื่อมล้ำกันประมาณนี้ แล้วก็ทำการโค้งเพื่อประกอบเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีจักรโค้งก็ใช้จักรเย็บ เย็บค่ะ
อย่าลืมเวลาที่เราโค้งนะคะ เราต้องเช็คความเรียบร้อยว่าแขนเสื้อกับตัวเสื้อประกอบกันดีไหม เนี่ยค่ะ ค่อยๆโค้งนะคะใจเย็นๆ เนี่ยค่ะก็จะเหลื่อมๆกันประมาณนี้
อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ เวลาเราโค้งผ้าน่ะ ใช้มือเราเช็คความเรียบร้อยด้วยนะคะ โอเค หลังจากนั้นเรามาเช็คความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าในเมื่อตัวเสื้อเราที่เราทำการเย็บเนี่ยเป็นสีแดง แต่เราเอาด้ายสีขาวโพ้ง เราต้องมาเช็คความเรียบร้อยคือเราต้องเอาด้ายสีแดงเหมือนกันมาเย็บทับที่เราโพ้งสีขาวอีกรอบนึงเพื่อที่จะไม่ให้สีขาวโผล่นะคะ จะให้เห็นแต่เป็นสีแดงเพื่อความเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าเราเอาด้ายแดงโพ้งก็คือเราไม่ต้องมาเย็บซ้ำอีกก็ได้ค่ะแต่ว่านี่ในกรณีนี้ด้ายขาวมันจะน่าเกลียดค่ะ เราต้องเอาด้ายแดงมาเย็บทับอีกรอบนึงนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบ โอเค หลังจากนั้นเสื้อตัวนี้ในกรณีที่มีผ่าด้านข้าง เรามาทำการ ตัด ตัดเลยเส้นที่เราเอานี่ค่ะ ที่ ที่เราจะเย็บนี่ค่ะ ตัดให้ออกมาสักประมาณหนึ่งเซนค่ะ เพื่อที่เราจะเตรียมผ่าด้านข้างค่ะ ตัดขึ้นมา ตัดขึ้นมา ถึงประมาณนี้ค่ะ ให้มันเหนือเส้นที่เรามาร์กไว้ตรงนี้ค่ะ นิดนึง แล้วก็ตัดออกอย่างนี้เลย ฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ เราตัดเตรียมไว้เลย เพื่อที่เราจะนำไปโพ้งขอบ ในกรณีที่เราตัวเสื้อเราอ่ะมีผ่าด้านข้างนะคะ แต่ถ้าไม่มีผ่าด้านข้างอ่ะไม่ต้องมาตัดแบบนี้ค่ะ เราก็เย็บปกติเลย โอเค เรามาทำการโพ้งด้านข้างตัวเสื้อ วิธีการ เพื่อความสวยงามนะคะ ด้านข้างเสื้อตรงนี้นะคะ เราจับตรงนี้ให้มันเท่ากันนะคะ ขอบด้านข้างให้มันเท่ากัน เราอย่าเพิ่งไปพะว้าพะวงกับตัวแขน เราเอาด้านข้างให้มันเท่ากันอย่างเงี้ย แล้วเรามาดูว่ามันเหลื่อมล้ำกันแค่ไหน อันนี้เหลื่อมล้ำกันนิดเดียว เพื่อความสวยงามและมั่นใจ แล้วเอาเข็ม หมุดมากลัดไว้เลยค่ะ อ่า แขนเสื้อก็จะอยู่ตรงกันประมาณนี้ เราทำการโค้งเลยค่ะ ทีนี้ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ โค้งมาอย่างนี้เลย เราขีดเส้นไว้แล้วตรงด้านข้างตัวเสื้อ โค้งมาตามเส้นที่เราขีดเลยค่ะ แล้วก็จะสุดเหนือเส้นที่เราขีดไว้ หลังจากนั้นเราทำการแบะอย่างเงี้ย แล้วก็โค้งขอบด้านข้างที่เราจะแหวกข้างเสื้อนะคะ โค้งอย่างนี้เลยค่ะ โค้งไว้เลย อย่างนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เอาให้ตัวเสื้อน่ะเท่ากันก่อน ใช้เข็มหมุดกลัดไว้เพื่อง่ายต่อการเย็บค่ะจากนั้นเราก็ทำการเย็บซ้ำ เย็บตะเข็บซ้ำให้มันเป็นด้ายสีแดง เหมือนที่เราเคยเย็บตัวบ่าตรงนี้
เย็บซ้ำเหมือนกันค่ะ เย็บลงมาเลย
เย็บลงมาจนถึงเส้นที่เรามาร์กไว้นะคะ แล้วก็ย้ำตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันค่ะเย็บลงมาถึงตรง ตรงที่เรามาร์กไว้ค่ะ เพื่อแบะ เพื่อแบะขอบ แล้วก็ย้ำ โอเค หลังจากนั้นเรามาทำการเย็บแบะด้านข้างอย่างเงี้ย อันนี้พี่เก๋จะขยาย สองเอ็กซ์ ให้ดูชัดๆเลยนะคะ เผื่อบางคนยังไม่เข้าใจ หลังจากที่เราเย็บมาถึงตรงนี้แล้ว เราก็เบะ แบะตะเข็บด้านข้างตรงนี้ออก แบบนี้นะคะ เนี่ย แบบนี้ เนี่ยแล้วก็เราก็มาทำการเย็บขอบตรงนี้นะคะ นี่ที่เราแบะออกอย่างเงี้ย เย็บเลยค่ะ ทีเนี้ย พับลงมาประมาณ หนึ่งเซนติเมตรนะคะ เหมือนที่เราตัดไว้นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งเซนติเมตร เราก็ทำการเย็บเลย เย็บทับตรงนี้นะคะ ที่เราโค้งไว้อะค่ะ เย็บมาตามนี้เลย เนี่ยค่ะแล้วก็หมุนมาอย่างนี้ เอาให้ละเอียดเลยค่ะ มาแบบนี้มองเห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็เย็บมาแบบนี้ เนี่ยค่ะ อีกฝั่งนึงก็เช่นกันจ้ะ แหวะตะเข็บแล้วก็เย็บเหมือนกัน จากนั้นก็ทำการพับชายเสื้อ
เข็มหมุดตัดไว้นะคะ เพื่อง่ายและสะดวกต่อการเย็บและสวยงามค่ะ
จากนั้นก็เย็บชายเสื้อเลยค่ะ
ถ้าเราตัดเข็มหมุดไว้อย่างเงี้ย ก็จะง่ายต่อการเย็บแบบนี้นะคะ ชายเสื้อเราจะเย็บสองเส้นนะคะ ก็จะห่างกันตีนผีหนึ่ง
โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากเสื้อไซส์ตัวใหญ่ๆ เหมือนไซส์ผู้ชายเราก็จะได้เป็นเสื้อไซส์ S ไซส์เล็กลงมาค่ะ ไซส์ S ไซส์ L แล้วแต่ว่าไซส์ลูกค้าขนาดไหน หรือว่าไซส์เราจะขนาดไหนนะคะ ไหล่ก็จะสูงขึ้น ไหล่ไม่ตกแล้วปลายแขนก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ตัวเล็กไม่เสียทรงนะคะ สวยงามค่ะ ปลายก็จะ บานๆออกนิดนึงเพื่อที่จะรับกับสะโพกของผู้หญิงเรานะคะ คลิปนี้เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง P'KAE Channel ด้วยนะคะ ห่างหายไปนานกลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เก๋จะ สรรหาเคล็ดลับเทคนิคดีๆเกี่ยวกับงานผ้างานผมมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ เพื่อที่จะเอาไปต่อยอด หรือบางคนสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ